วดีดอก <laughs> อ้าย นายแฮงพี่น้องเอ้ย เฒ่ามาแล้วเนี่ยเหี่ยวหยังยาน มีบุตตาสืบนครเมืองบ้านคือเพิ่นว่า แต่ผู้ข้ามีอยู่ดอก มีบุตตาสืบนครเมืองบ้าน แฮ่งลูกบ่มี ลูกชายได้เมีย 10 กว่าปี บ่มีลูกจักเม็ด ลูกชายน้อยก็บ่มีลูก มีแต่ลูกชายกลางน่ะมีอยู่สองคน เขาแฮ่งปากันดอก แม่บ่ได้เลี้ยงหลานดอก แม่พามาเป็นลูกจ้างเขาอยู่ เป็นลูกจ้างเลี้ยงหลาน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่เดี๋ยวนี้ หาเงินไปส่งนมหลาน เว้าเคียงเดียวออกสองเคียงพี่น้อง <laughs> เว้าทางเรียวนำ ทางยูทูบนำพี่น้อง ทางยูทูบทางเรียวนำ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง มาเป็นกำลังแรงใจให้ ขอบคุณหลายๆ Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome the my house Duangduean. Thank you. Love love พี่น้อง สิให้เบิ่งฝนตก ฝนตก ฝนกำลังตกอยู่เดี๋ยวนี้ ฝนตกปรอยๆ อยู่พี่น้อง ฝนตก ฝนตก เฮ็ดยูทูบแล้ว เขาเลยมาชวนเฮ็ดเรียว เขาว่า ยายเดือน เจ้าคือบ่ไปเฮ็ดเรียว ว่าซั่น เขาได้เงินดีดีเด้ว่านะ เทิงได้ไวพร้อม เลยมาเฮ็ดนำเขา เฮ็ดไปเฮ็ดมาบ่ต่างกันกับยูทูบเลยพี่น้อง <laughs> เฮ็ดไปเฮ็ดมาบ่ต่างกันกับยูทูบเลย กฎเกณฑ์ก็บ่ต่างกันดอก โอ้ย กฎเกณฑ์ก็บ่ต่างกันดอก ใส่ลงภาษีก็คือกัน เฮ็ดอิหยังก็คือกัน ผู้ข้ามาเฮ็ดแล้ว เพื่อนยูทูบนำกันมาเฮ็ดก็พากันเซาหลายคนอยู่ ผู้ข้าบ่เซาง่ายดอก เฮ็ดไปเรื่อยๆ นั่นน่ะ สู้เท่านั้น สู้อย่างเดียว บ่มีการถอยนอกจากเจ้าของ <laughs> สิมับมังสังกะสา มื้อนั้นจักสู้บ่สู้ นอนดึกนอนดื่นคู่มื้อคู่มื้อจนน็อกเอาท์ ไปเข้าโรงพยาบาลเลยพี่น้อง วินหัว เทิงเฮ็ดคลิป เทิงขึ้นไลฟ์ สามช่องสี่ช่องไลฟ์ก็เลยน็อกเอาท์ อยู่บ่ยาวินหัว โอ้ย วินหัว ดาวออกตาเว้ย ได้สิไปเบิ่งเขาเจ้า ได้สิตอบคอมเมนต์ ได้สิมาขึ้นไลฟ์ ได้สิอันนั้นอันนี้ โอ้ หลายอย่างหลายแนว ตาลายเลยบัดนี้ เทิงเฮ็ดเวียกงานนำ ตาลายเลยพี่น้องเอ้ย วินบักหว่าเลย เจ้าของแฮ่งบ่ค่อยสำบายอยู่ ไม่สบาย เจ้าเฮ็ดอิหยังน้อนี่เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมาเป็นกำลังแรงใจให้ ขอบคุณหลายๆ <laughs> ไปเบิ่งคลิปเขาเจ้าเต้นเลยขำ <laughs> ก้มเบิ่งคลิปเขาเจ้าเต้นเลยขำขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง โอ้เฮ็ดไฮไลต์ก่อนอย่าลืมเฮ็ด